สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีคนไทยใช้จมูกหายใจครับ โอ้โหทุกคน ผมใช้เวลา2 ชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้2 โมงบ่าย 2 26 นาที ออกจากบ้านก่อนเที่ยง ออกจากบ้านประมาณบ่าย11:40นะ ขี่หาร่อนมันเยอะมากเลยทุกคน เพิ่งมาเจอรังแรก โอ้โหดูครับ รังแรก โอ้แต่คุ้มอยู่นะรังเบ้อเร่อเลยทุกคน นี่แล้วนี่ประเด็นก็คือเอามิ้มเมื่อวานฝนตกหนัก ว่ากันว่าถ้าฝนตกหนัก มิ้มเขาจะดุนะครับ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะวางแผนด้วยการลมควันจากข้างล่างนะครับ แล้วก็ปีนขึ้นไปข้างบน แล้วก็จะไปลนข้างบนอีกทีหนึ่งคือลมให้ควันนี้เขาเมาก่อน นะฮะเพราะถ้าปีนขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะตื่น นะครับโอเคไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ลองลนดูแล้วนะครับ เหมือนจะมีหัวน้ำหวานด้วยนะ ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่แต่ก็น่าจะมีไม่รู้ว่าปิดหรือเปล่านะครับ มองไม่เห็นนะทุกคนสายตาสั้นโอเคผมลองปีนขึ้นไปนะครับเดี๋ยวลองลดนิดนึงก็ปีนขึ้นไปเลย โอเคครับทุกคน ให้ดูหัวน้ำครับ โอ้โหมีอยู่นะปิดตาด้วยทุกคน สุดยอด ให้ดูใกล้กว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวโดนตอดครับ <laughs> โอเค ทุกคน พิสูจน์แล้วว่าไม่โดนต่อยสักตัวครับ รอดเฉย หัวหวานน้ำหวานปิดสนิทเลยนะครับ โอ้โหโดนมันขึ้นยากทุกคน ขึ้นยากลงยาก โอเคเดี๋ยวผมแพ็คแป๊บนึง มันเหนื่อย โอ้ยหัวน้ำหวานสวยมาก สุดยอด เรียบร้อยครับทุกคนได้มาแล้ว รังแรกโอ้โหนึกว่าจะฟาร์มซะแล้วทุกคนขี่รถมา3 ชั่วโมงแล้วประมาณเกือบ3 ชั่วโมงไม่เจอสักรัง มีแต่รอยตัด ลองมาสุ่มเดินดูตรงนี้ดูได้มาแล้วนะครับ เจอแล้วครับ <coughs> อีกรังหนึ่งนะฮะอยู่ในกอไผ่น้ำ รังก็ ใกล้เคียงกับตะกี้เนี่ยครับ ไซส์ใกล้ๆกันไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปครับ โอเค ตัดง่ายอยู่นะทุกคนตัดแป๊บเดียวน่าจะถึงแล้ว โอเคทีนี้ต้องหาวิธีขึ้นได้ไหมน่าจะได้อยู่ โอเคขอตัดแป๊บนึงครับ ทุกคน ได้มาแล้วครับหัวน้ำหวานปิด เกือบสนิทเลยครับ อันนี้เป็นรอยฝนตกเมื่อวานนะครับ อาจจะมีชั้นล่างไปบ้างโอ้เหนื่อย โอ้ ดีที่ไม่ใช่ไผ่น้ำครับ เนี่ยเอาไม่ยาก นี่ครับทุกคน รังก็ใหญ่อยู่พอสมควร นะครับมันถึงก็ใหญ่มาก ไม่โดนต่อยอีกแล้วทุกคนปลอดภัย ปลอดภัยครับผม วันนี้ไม่โดน โอเคเดี๋ยวผมแพ็คแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ แพ็คเสร็จแล้วนะครับ รางก็เอาไว้เหมือนเดิมนะครับ ปีนอีกไม่ไหวทุกคนเหนื่อย จะปีนไปใส่ไว้เหมือนเดิมก็ยังไงอยู่ก็ไปปักไว้ตรงนี้ครับ โอเคไป โอเคครับรังที่3นะครับกับ เช็คดูว่ารังฝนตกเนี่ยมิ้มเขาจะต่อยไหมนะเพราะก่อนฝนตกเนี่ยผมโดนต่อยทุกรังแต่2รังแล้วผมไม่โดนมาดูรังที่3ผมจะโดนไหม โอเคครับตามไปดูผลงานครับทุกคน โอเคครับน้ำปิดตา เอายากหน่อยทุกคนเพราะว่า มันไม่มีที่เหยียบครับไผ่แบบนี้ เสียหายหมดเลย โอเคผมแพ็คเลยนะฮะ สุดแล้วคือไม่โดนต่อยนะทุกคนแก้ว